คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องมาดามดัน ซึ่งในวันนี้มีการถ่ายทำฉากที่เอสเตอร์ต้องขี่จักรยานล้มและมาริโอก็ได้เข้าไปช่วย แม่ คงงงใช่ไหมคะว่าไอฉากธรรมดาง่ายๆแบบนี้ จะพามาดูทำไม แอะแอะแอะให้อย่าประมาทจับตาดูให้ดีสิคะว่าฉากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้น
10 รอบค่ะ ไหวค่ะ ไหวค่ะ
โอ๊ย แค่10 รอบแค่นี้ถ้าเป็นบนเป็นผู้หญิงมันต้องอดทนสิคะเอสเธอร์ โอ้น่าเบื่อผ่านไปเลยดีกว่าค่ะเลื่อนไปเหตุการณ์ต่อไปเลยค่ะเพ่
พี่เป้าแตก ตอนลุกเมื่อกี้ดังปัดเลย ครับตะกี้ผิดพลาดทางเทคนิคครับ เป้ามันได้ปริครับ แตกเลยแหละครับ
นั่นตรงนี้ล่ะค่ะที่เจรอคอยให้ว่าฉากพระเอกเป้าขาด เอ๊ะมาริโอค่ะ บอกตรงเลยว่าจะเตรียมเข็มกับได้พร้อมอยู่แล้วค่ะนะอัง